แยกปลาเก๋า ดูปลาเก๋ากับปลาเลยเนี่ยจะเยอะกว่ากัน
คัด
ฮะ
คัดคัด เอาปลาเก๋าใส่
คัดปลาเก๋า
ข้างใน
อ่า
ไม่ได้ไม่บอก
ครับ อยากดูปลาเก๋า เปรียบเทียบกันแต่ละทริป แต่ละทริปที่มา แม่มันไม่ได้มีตัวเดียวเนาะมันขึ้นมาก่อนเนาะ
อืม อุ้ยเดี๋ยว
อายะอายะ ไปเอากันตอนไหนนี่ ฮะ เนี่ย ไปเอากันตอนไหน
ตอนในน้ำอยู่แล้ว
<laughs> เออ ไซส์สวยๆนะ
อืม
อย่างนี้เนี่ยประทับใจ เออปลาเก๋า
เอาเยอะ เอาเยอะนี่
เยอะก็ก็ที่เราตกกันที่แรกอะโยนโยนโยนเห็นแต่ปลาเก๋าแหละส่วนมากที่เราเทเท
ปลาอื่นไม่ค่อยมีเลยนะ
เนาะ
ที่แรก
อืม
ที่หัวเช้าได้เยอะมันเก๋าอ่ะ
เนาะ ที่ลอยที่น้ำลงเมื่อเช้าเนาะ พอน้ำขึ้นแล้วแปว <laughs> หายหมดเลยหายไม่อยู่ในถัง
หายหมดเลย
ก็น้ำลงเราเอาทั้งหมดละ ปลาเยอะแยะไม่หมดหรอก สองตะกร้าได้ไว้นะเนาะ
เพียบเลย สองค่าได้
เนาะ
ได้อยู่
อืม โหปลาแดง อย่างดีๆเอาไปให้แมว
คนเลย ดีแมว
ย่างให้เหลืองเลยนะ วางไว้เย็นเรียกแมวมากิน โอ้ปลาเก๋าเป็นตัวใหญ่ๆไซส์อย่างงี้เลยนะ
อืม
เย็นมือใช่ไหม เย็นปะ ไม่น่าถามใช่ไหม ช่วยช่วยดีน่าดูเลยอ่ะช่วยจนกระทั่งขาลอกหักอ่ะ เอา นี่นี่นี่น็อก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  เวลายายเย็นเอาน้ำตัวนี้น็อก ดูได้เยอะเว้ย โอ้ยเข้าเข้าหูกระทิบนี้แหละวะ นะ
อืม
ทริปแรกก็ปาดนกกระลิงเพียบเลย
นกกระลิง
<laughs> นกกระลิงปลาทรายเนาะเขียวจึงกันหมด
นกกระลิงโอ้
นี่ปลาเก๋าเนี่ย ปลาเหลืองเนี่ย
วันนี้ปลาเก๋าเยอะ
โอ้โห อย่างนี้สิ มันต้องดีขึ้นสิแหมจะเหมือนเหมือนเดิมได้ไง ของในน้ำแน่นอนนี่ไหนเนาะ
เอาอะไรไม่ได้หรอก
เออ แหมทริป
แล้วแต่ดวงแล้วแต่วัฒนา
อ่า ทริปมานอนยังมานอนเลย เจ๋วเจ๋วเจ๋ว สวยงามครับสวยงาม โอ้โห หมดยังเนี่ย
จะหมด
น่าดูน่าดู ผลงานครับนี่เนาะพอได้กินอะไรเงี้ยเนาะ เอาล้วนๆนะครับ โยนโยนมามีแต่เก๋าทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะหาว่าผักชีลอยหน้าอีก เฮียบอกดูหน้าดูหน้าซะก่อนดูหน้าซะก่อนนี่นี่ดูหน้าซะก่อนนะใช่ไหม
ดูหน้าแล้ว ไม่มีโรคผักชีอ่ะ มีแต่มะเขือ
<laughs> ล้วงให้ดีล้วงให้ดี เออ นะครับกับบรรยากาศ นี่แหละครับผลงานวันนี้นะครับปลากับข้าว ปลาตกปลาชายล่อง สองตะกร้า เฉพาะปลาเก๋านะครับเฉพาะปลาเก๋า นะครับปลาเหลือง ปลาทราย ตัวใหญ่ๆ สะใจเว้ย หมดยังครับ เยี่ยม